สวัสดีครับ YouTube แล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ OPZ TV ก็หลังจากคลิป X Shot นะครับที่ผม ตั้งชื่อคลิปว่ารักน้องอายเนี่ย แล้วก็บอกว่าจะเล่าประวัติเกี่ยวกับคนคนนี้ ใครต่อใครหลายๆคนก็สนใจนะครับ อยากจะรู้ ก็ตอนที่ผมพูดไปเนี่ย ผมอยู่กับเพื่อนนะครับ ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แต่เพราะว่าจะต้องมา นั่งเล่าสิ่งที่มันเป็นปมมาตลอดเนี่ย นะครับ มันค่อนข้างที่จะกระทบกระเทือนจิตใจพอสมควรอยู่ เพราะมันเป็นสิ่งที่ผมตามหาเขามาเนี่ยแทบทั้งชีวิตเลยนะครับ ตั้งแต่ตอนนั้นก็โอเคครับ เข้าเรื่องเลยแล้วกันเนาะก็จริงๆแล้วเนี่ยความรักครั้งแรกของผมเนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงประมาณป ห้า ป หก ซึ่งถ้ามองในมุมมองของคนที่โตแล้วก็อาจจะเป็นอะไรที่แบบว่ามันแก่แดดอะไรแบบนี้เออแต่ว่าในตอนนั้นอ่ะมันค่อนข้างที่จะเป็นความรักที่มันเหมือนเป็นรักแรกพบอะเข้าใจใช่ไหมเหมือนรักแรกพบเหมือนแฟนฉันอะไรประมาณนั้นอะเออเป็นผู้หญิงคนแรกที่ทำให้เรารู้สึกประทับใจอะไรประมาณนั้นอะซึ่งตอนนั้นผมก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลกุลบุตรนะครับตรงหน้าของท่านนะฮะโรงเรียนนี้คือโรงเรียนอนุบาลที่จะสอนตั้งแต่ อนุบาลหนึ่ง สอง สามประถมหนึ่งจนถึงประถมหกนะครับมีอยู่แค่นั้นซึ่งตอนช่วงประมาณประถมหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะผมยังไม่ไม่เท่าไหร่เพราะตอนนั้นเนี่ยยังเรายังไม่ค่อยรู้สึกอะไรเกี่ยวกับความรักมากนักแต่พอขึ้นป ห้า ป หก แล้วเนี่ยคือเหมือนกับว่าร่างกายเรามันโตขึ้นอะไรหลายๆอย่างมันค่อนข้างที่จะโตขึ้นนะครับมันก็เลยทำให้เรารู้สึกมีความรักซึ่งตอนผมอยู่ป ห้า จะมีน้องผู้หญิงอยู่คนนึง นะครับที่ค่อนข้างที่จะเป็นเพื่อนเล่นกับผมในตอนนั้นนะบ่อยมากๆก็คือเขาชื่อว่าน้องอายน้องคนนี้เนี่ย เป็นเป็นผู้หญิงที่ น่ารักมากเป็นเป็นผู้หญิงที่แบบน่าน่ารักเลยแหละนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะนิสัยแก่นๆนิดนึงแก่นๆซนๆนิดนึงผมอยู่ป ห้า เขาอยู่ป สี่ ผมกับเขาห่างกันหนึ่งปีนะครับอายุเขาก็มาตีสนิทมาเล่นกับผมบ่อยๆนะแต่ตอนช่วงแรกผมก็ไม่ค่อยอะไรมากนักนะครับไม่ไม่ค่อยอะไรมากนักไม่ค่อยรู้สึกแบบว่าไม่ค่อยรู้สึกมีความรักอะไรกับเขามากนักแต่ว่าพอผ่านไปเรื่อยๆอ่ะนานวันผ่านไปเราได้ใกล้ชิดกันเราได้เราเราได้คุยกันแทบทุกวันนะครับเวลารถมาจอดเนี่ยนะครับเวลารถโรงเรียนมาจอดผมจะนั่งรถโรงเรียนมานะครับเป็นรถโรงเรียนรับส่งมาจอดตรงนี้ปุ๊บนะครับผมก็จะเดินเดินเข้าไปในโรงเรียนนะครับก็จะมีครูมารับตรงนี้นะครับผมก็จะเดินเข้าไป ซึ่งน้องเขาน่ะก็จะนั่งรออยู่บริเวณตรงนั้นน่ะไกลๆตรงนั้นน่ะอ่าแล้วเขาจะพูดว่าพี่ทักษิณพี่ทักษิณพี่ทักษิณมาแล้วเหรอเวลาไปกินข้าวอะไรไปอะไรก็แบบจะไปด้วยกันแล้วก็ไปนั่งไปนั่งกินด้วยกันประจำนะครับก็คิดว่าตอนนั้นน่าจะเป็นเพื่อนผู้หญิงคนแรกเลยพอนานวันผ่านไปเนี่ยมันมันเริ่มรู้สึกว่าเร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 ิ่มชอบผู้หญิงคนนี้อ่าตอนนั้นในในวัยเด็กนะเราเริ่มรู้สึกชอบผู้หญิงคนนี้ซึ่งเราก็ไม่ไม่รู้จะไปพูดกับใครเว้ยความรู้สึกอ่ะเออคือคือเราเป็นเด็กอ่ะ เวลาเป็นเด็กอะครับถ้าบอกว่ารักใครอ่ะหรือชอบใครอ่ะแล้วคนอื่นแม่งรู้ว่าคนอื่นแม่งจะล้อเว้ยเออมันเป็นมันมันเป็นมันเป็นสังคมอย่างนั้นนะในสมัยก่อนอ่ะซึ่งคุณต้องเข้าใจนะครับว่าความรักที่มันอัดอั้นเอาไว้อ่ะคือแม่งมันไม่สามารถเก็บเอาไว้ได้เข้าใจใช่ไหมมันทรมานนะครับ ทุกๆคนที่มีความรักน่ะข้างเดียวอะ รักเขาฝ่ายเดียวอ่ะเออคือมันเป็นอะไรที่แบบว่าทรมานมากมันอยากจะระบายออกไปให้เขาได้รับรู้แต่ว่าแม่งทำไม่ได้ผมมีเพื่อนผู้หญิงอยู่อีกคนหนึ่งนะครับเป็นเพื่อนผู้หญิงรุ่นเดียวกับผมวัยเดียวกับผมที่อยู่ห้องเดียวกันเรียนห้องเดียวกันนะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าคุยด้วยกันบ่อยที่สุดและก็คือก็คือเขาชื่อแป้งแป้งเนี่ยเป็นผู้หญิงที่แบบว่าค่อนข้างที่จะเรียบร้อยนะครับแล้วก็เป็นเด็กเรียนด้วยนะครับผมก็เลยไประบายกับเขานะครับไประบายกับเขาเพราะว่าเขาสนิทกับผมไงเออเขาสนิทกับผมบ้านเราอยู่ใกล้กันผมก็เลยไประบายกับเขาว่าเออกูกูกูชอบน้องเขาว่ะคือแบบเราเราอยากจะระบายแค่แค่อยากจะระบายความรักออกไปให้ใครสักคนได้รับรู้อ่ะแต่ไม่ใช่เขาอ่ะเข้าใจใช่ไหมเออคือมันไม่กล้าที่จะไปพูดตรงๆเว้ยซึ่งคนชื่อแป้งเนี่ยเขาก็เขาก็ให้กำลังใจผมเป็นอย่างดีเลยนะครับแล้วก็พยายามที่จะบอกว่าบูมลองไปบอกลองไปบอกน้องอายสิน้องอายจะได้รู้ไปเลยแต่ว่าไอ้เหี้ยผมแม่งไม่กล้าเว้ยเออผมผมไม่กล้าที่จะไปบอกเขาเว้ยไอ้เหี้ยคือเราเป็นเราสนิทกันมาขนาดนั้นแล้วแล้วเราเจอหน้าทุกวันน่ะเราไปกินข้าวด้วยกันประจำแล้วอยู่ๆจะไปบอกรักเขาคือไอ้เหี้ยในวัยเด็กคือมันทำไม่ได้เว้ยมันมันเป็นความรู้สึกอีกแบบนึงผมก็เลยบอกว่าแป้งช่วยช่วยฝากไปบอกน้องเขาได้ไหมว่าว่าพี่ชอบน้องอายอะไรประมาณนั้นอ่ะเออแป้งก็บอกโอเคได้เลยและแป้งก็เดินออกไปครับนอกห้องเดินไปห้องน้องอายนะครับแล้วก็ไปบอกตั้งแต่วันนั้นนะครับที่เพื่อนผมชื่อแป้งไปบอกน้องอายว่าผมรักเขา ผมแอบชอบเขา ตอนนั้นอ่ะช่องว่างระหว่างเราสองคนนะระหว่างผมกับน้องอายนี่ก็คือห่างกันเลยมันค่อนข้างที่จะทรมานแล้วก็พูดยากนะเรียกได้ว่ามองหน้าไม่ติดกันนะนะเหมือนเพื่อนสนิทกันแล้วไปบอกรักเพื่อนสนิทอะไรประมาณนั้นนะเออแล้วแบบอีกวันหนึ่งมาไม่กล้ามองหน้ากันอะไรประมาณนั้นมันเป็นความรู้สึกที่โคตรอึดอัดเลยนะซึ่งตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะผมก็ไม่กล้าคุยกับอายเลยนะครับส่วนน้องอายก็ไม่กล้าคุยกับผมเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราต่างคนต่างน่าจะรู้สึกเขินน่าจะรู้สึกอายอะเนาะจากความสนิทสนมในฐานะพี่ในฐานะเพื่อนนะครับเพื่อนเล่นนะครับก็กลายเป็นฐานะอะไรก็ไม่รู้นะครับฐานะที่แบบว่าอึดอัดเหลือเกินก็เวลามันค่อนข้างที่จะผ่านมา หลายเดือนหลายหลายหลายเดือนเลยนะครับหลายๆเดือนเกือบปีนะครับที่ผมคงสถานะอะไรอย่างนั้นไว้แต่ว่าเราก็เราก็เจอหน้ากันบางทีเราก็คุยกันเราก็แซวกันนะคือเวลาผ่านไปผ่านไปเนี่ยเราก็กลับมาคุยกันเหมือนเดิมแต่ความรู้สึกต่างๆอ่ะลึกๆแล้วมันไม่เหมือนเดิมแล้วครับมันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเราชอบเขาเราเราเราอยากจะสารภาพรักกับเขาโดยตรงซึ่งมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ผมประทับใจมากๆตอนเข้าค่ายลูกเสือ เข้าค่ายลูกเสือของผมเนี่ยป ห้าจะเป็นป สี่ ป ห้า ป หกไปด้วยกันทั้งหมดนะครับเป็นค่ายลูกเสือที่ค่ายวิภาวดีรังสิตคือมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ผมประทับใจมากนะครับเหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้ผมรู้สึกว่ามันมันเป็นอะไรที่แบบว่าโรแมนติกมากๆเลยคือจะมีค่ำคืนรอบกองไฟนะครับเป็นค่ำคืนรอบกองไฟของลูกเสือซึ่งค่ำคืนรอบกองไฟของลูกเสือเนี่ยนะครับก็จะมีทหารมาร้องเพลงนะครับนำมาชวนออกไปแสดงมาไปเต้นรำอะไรต่างๆนานาก็เป็นพิธีการรอบกองไฟนะนะซึ่งบรรยากาศในตอนนั้นอ่ะผมจำได้เป็นอย่างดีเลยครับนะท้องฟ้าโปร่งมากเลยนะครับตอนกลางคืนไม่มีเมฆไม่มีอะไรเลยแล้วก็มีดาวเต็มท้องฟ้าเลยนะครับแล้วก็บรรยากาศในกำลังสบายเลยตอนนั้นน่ะน้องอายได้ถูกรับเลือกออกไปเป็นตัวแทนในการไปแสดงรอบกองไฟ นะครับซึ่งก็ด้วยความทะลึ่งของทหารหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับเขาก็ร้องเพลงนะครับร้องเพลงพวกตะละหลุมบุมบุมโอแม่เนื้อนุ่มบัวบานนะครับนะเป็นเพลงของทหารเป็นเพลงของลูกเสือนะนะพอทหารบอกว่าให้ทำอะไรนะครับให้แสดงอะไรนะครับว่าคนที่อยู่หน้ากองไฟก็ต้องแสดงหรือว่าทำตามอะไรประมาณนั้นเออเรียกเรียกเสียงฮาเรียกความบันเทิงนะครับแต่มีอยู่ท่อนหนึ่งนะครับที่เขาพูดขึ้นมาว่าให้คนที่อยู่รอบกองไฟเดินออกไปจูงมือคนคนหนึ่งที่จะแต่งงานด้วยในอนาคตออกมาคือมันเป็นคำพูดที่แบบทำให้เราแม่งหัวใจเต้นตึกตักตึกตักเลยเว้ยเพราะว่าไอคนที่อยู่หน้ากองไฟแม่งคือคนที่กูชอบเว้ยไอ้เหี้ยเออเขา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 คือคนที่เราชอบเว้ยซึ่งในตอนนั้นน่ะมันก็ค่อนข้างที่จะมีข่าวลือว่าเพื่อนในห้องของน้องอายเขาก็ชอบน้องอายเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็มีเพื่อนของน้องอายนะครับที่ที่อยู่ที่อยู่ห้องเดียวกันนะครับก็พยายามผลักเพื่อนของเขาออกไปนะครับซึ่งผมแม่งก็นั่งอยู่ประมาณแถวสามด้วยนะครับแล้วก็ไอ้พวกนั้นแม่งนั่งอยู่แถวหนึ่งหมดเลยคือตอนนั้นผมก็ค่อนข้างที่จะ หน้าซีดแล้วก็ทำใจแล้วเออว่าไอ้เหี้ยเขาคงจะไม่เลือกเราหรอกเขาคงจะไม่เลือกเราหรอกนะครับเขาเขาเขาน่าจะมีคนที่ชอบรุ่นเดียวกันหรือว่าเขาเขาอาจจะโกรธเราหรืออาจจะเกลียดเราที่ เราให้เพื่อนไปบอกเขาว่าเราชอบเขาอะไรประมาณนั้นอ่ะแต่มันกลับไม่ได้เป็นอย่างที่ผมคิดนะครับน้องอายเดินมาจับแขนผมนะครับแล้วก็ดึงออกไปนะครับให้ผมลุกขึ้นแล้วก็ดึงลากออกไปที่หน้ากองไฟแล้วก็บรรดาเพื่อนทั้งหมดในห้องของผมนะครับที่เจอเพื่อนผมปากปีจอบอกว่าผมผมชอบน้องอายเนี่ยก็ตบมือแล้วก็โห่กันเต็มเลยตอนนั้นน่ะ ในใจผมอะรู้สึกโคตรมีความสุขเลยผมผมรู้สึกว่าผมรู้สึกโล่งใจมากว่าเขาไม่ได้เกลียดเราทุกๆอย่างที่เราคิดว่าเขาเกลียดเราเขาเขาไม่อยากคุยกับเราหรือแบบมันเป็นส่วนลึกในใจที่แบบเราเราเขาเขาเกลียดเราหรือเปล่าเลยคือมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยมันมันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆเลยผมไม่เคยมีความสุขในชีวิตเท่าวันนั้นมาก่อนเลยคำพูดแรกที่ผมยังจำได้ถึงทุกวันนี้เลยคือผมหันไปและผมพูดว่าทำไมถึงเลือกพี่น้องอายไม่ตอบน้องอายหันมาแล้วก็ยิ้มให้แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มันช่วงเวลามันผ่านไปเร็วมากครับผมจำไม่ได้แล้วตั้งแต่ตอนนั้นอะในคืนนั้นอะเป็นคืนที่ผมมีความสุขที่สุดในชีวิตเลยผมผมไม่เคยยิ้มแล้วมีความสุขขนาดนั้นมาก่อนเลยมันมันเหมือนกับเราประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่งและตั้งแต่วันนั้นอะมันทำให้ผมตั้งมั่นว่าผมจะรวบรวมความกล้าแล้วก็ไปบอกรักเขาตรงๆในสักวันหนึ่งตั้งแต่ตอนนั้นความสัมพันธ์เราก็ดีขึ้นมากินข้าวมาอะไรด้วยกันเหมือนเป็นปกติเลยนะครับแต่สิ่งที่ยังค้างคาใจอยู่ของผมก็คือผมไม่กล้าบอกรักเขาด้วยตัวเองนะครับมัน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 ยังเป็นความรู้สึกที่แบบยังยังไม่กล้าทำถึงขนาดนั้นจนกระทั่งเวลาเนิ่นนานผ่านไปถึงป หก เทอมสุดท้ายผมกับเพื่อนผู้ชายทุกคนนะครับมารวมตัวกันแล้วก็พูดว่าเราจะสารภาพรักกับคนที่เราชอบมีเพื่อนผมคนหนึ่งชื่อคริสมันแอบชอบคนชื่อแป้งนะก็คือคนที่ผมไปไปนั้นด้วยนั่นแหละเออไปไปไปปรึกษาเรื่องน้องอายด้วยนั่นแหละเราเนี่ยมาพูดกันว่าพอปิดเทอมแล้วเนี่ย วันสุดท้ายของการเรียนนะครับวันสุดท้ายของการเรียนก่อนที่จะปิดเทอมยาวแล้วก็ไปขึ้นม หนึ่งเนี่ย เราจะบอกรักวันเวลาผ่านไปครับในที่สุดก็มาถึงวันนั้นครับวันที่ผมจะต้องลาจากจากโรงเรียนอนุบาลกุลบุตรไปและก็ต้องเป็นวันที่ผมต้องสารภาพรักกับน้องอายด้วยวันนั้นนะเป็นวันที่ฝนตกครับเป็นวันที่ฝนฝนตกหนักมากเลยแล้วก็เอ่อ เราทุกคนนะครับ ก็ตั้งมั่นและตั้งมั่นจิตและว่าวันนี้ต้องไปบอกรักคนที่เราชอบไปได้เพื่อนผมสองคนปฏิบัติไปสำเร็จแล้วเรียบร้อยเหลือผมคนสุดท้ายวันนั้นนะผมเดินจากข้างในนู้นนะครับข้างในนู้นนะครับมันจะเป็นทางห้องโถงยาวๆไปนะครับผมอยู่ป หก ก็คือจะต้องอยู่ห้องห้องหลังสุดเลย ผมเดินออกมาเพื่อที่จะมาขึ้นรถรับส่งเที่ยวสุดท้ายที่จะไปส่งผมที่บ้านและน้องอายก็มานั่ง รออยู่ตรงนี้ผมเดินมาด้วยใจที่แบบเต้นตึกตักตึกตักตึกตักมากเลยเพราะว่าถ้าไม่ได้บอกวันนี้เราก็จะไม่ได้บอกน้องอายอีกแล้วแล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะได้เจอเขาอีกไหมผมก็เดินมานะครับแล้วก็เจอหน้าน้องอายผมตัดสินใจพูดออกไปเลยว่า อายพี่รักอายนะพอผมพูดจบปุ๊บผมก็เดินออกมาเลยครับผมก็เดินออกมาเลยแล้วก็หันไปดูสิ่งที่ผมเห็นก็คือเห็นหน้าน้องอายทำหน้าเหมือนจะร้องไห้และผมก็เดินขึ้นรถมาเลยนะครับผมก็เดินขึ้นรถตู้นะครับแล้วก็รอกลับบ้านเลยซึ่งจริงๆอะผมมีมีเบอร์มีเบอร์น้องอายอยู่แล้วคือเป็นเป็นเบอร์ผู้ปกครองของเขาพอผมกลับบ้านมาปุ๊บอะผมกลับบ้านมาปุ๊บผมแม่งกระวนกระวายใจที่สุดในชีวิตเลยเพราะว่ามันจะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะได้เจอเขาแล้วไงเออแต่ว่าแต่ว่าเขาอะยังต้องอยู่อีกหนึ่งปีที่นั่นเพราะเขาอยู่ป ห้า ผมอยู่ป หก ถูกไหมถ้าผมขึ้นม หนึ่งเขาก็ต้องอยู่ป หก เว้ยผมกลับมาบ้านแล้วผมกระวนกระวายใจที่สุดในชีวิตเลยครับผมผมอยากจะรู้ว่าคำตอบคำตอบมันคืออะไรกันแน่เราเราเราพูดไปแล้วอะแต่เราไม่เคยได้ฟังเขาพูดเลยสักครั้งกลับมาเขายังไม่เคยได้ตอบเลยว่าทำไม เขาถึงเลือกเราในหน้ากองไฟเขายังไม่เคยได้ตอบเลยว่าเราบอกรักเขาไปแล้วเขาเขาจะพูดยังไงต่อผมก็เลยเอามือถือของแม่แล้วก็กดเบอร์เขานะครับผมยังจำเบอร์เขาได้อยู่เป็นอย่างดีเลยครับทุกวันนี้ผมใช้เป็นรหัสผ่านเป็นรหัสผ่านของ Facebook เป็นรหัสผ่านทุกอย่างเลยจะเป็นเบอร์นี้ตลอดเลยตอนนั้นนะเป็นเวลาประมาณหกโมงเย็นแล้วที่ผมโทรไปก็น่าจะกลับบ้านกันหมดแล้วนะครับพ่อเขาก็รับสายสวัสดีครับเอ่อแล้วผมก็บอกสวัสดีครับขอสายน้องไอหน่อยได้ไหมครับพอดีว่าผมเป็นเพื่อนโทรมานะครับเขาก็บอกไอไอไอมีเพื่อนโทรมานะครับพอไอรับหูฟังปุ๊บนะครับพอผมพูดบอกไอนี่พี่บูมเองนะ ไอก็บอกว่าอืมแล้วผมก็บอกว่าเอ่อที่พูดไปเมื่อตอนเย็นไม่ได้โกรธอะไรกันใช่ไหมไอก็บอกว่าหนูไม่ได้โกรธหรอกหนูก็รักพี่คือตอนนั้นมันเป็นเสียงที่แบบว่าเขาเขาไม่เคยพูดอะไรอย่างนั้นกับเรามาก่อนเลยเว้ยเขาเขาไม่เคยพูดน่ารักอะไรขนาดนั้นมาก่อนเลยเข้าใจไหมเออเขาไม่เคยพูดอะไรที่แบบน่ารักขนาดนั้นมาก่อนเลยเว้ยมันก็เลยทำให้ เรารู้สึกแบบแม่งอยากจะโทรหาเขาทุกวันเลยเว้ยมันมันคือความรักแรกมันมันเหมือนกับเราประสบความสำเร็จหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่ตอนนั้นเราเราคิดว่าเราประสบความสำเร็จแล้วเว้ยเออผมก็โทรไปหาเขานะครับอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับเราก็คุยกันดีนะคุยกันดีแต่ว่าคุยกันได้ไม่ค่อยนานนะครับเพราะว่าสมัยนั้นมันเป็นมือถือแบบเติมตังค์นะครับแล้วก็มันค่อนข้างที่จะเปลืองค่าโทรนะครับแล้วเราก็ไม่มีรายได้เลยเราเป็นเด็กเนาะจนกระทั่งวันหนึ่งครับเบอร์ของ พ่อเขานะครับถูกปิดไป นะครับถูกปิดไปเหมือนกับว่าเขาเปลี่ยนเบอร์ใหม่หรืออะไรก็ตามแต่นะครับแล้วผมก็ไม่ได้ติดต่อกับน้องอายอีกเลยช่วงม หนึ่ง ทั้งหมดหนึ่งปี ผมไม่เคยได้ติดต่อเขาอีกเลยนะครับผมคิดถึงมากแล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะได้กลับไปโรงเรียนเก่าเพื่อไปหาเขาด้วยนะครับคือคือมันเป็นมันเป็นช่วงเวลาที่แบบโคตรทรมานเลยเว้ยเออว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ในตอนนั้นนะครับผมเรียนอยู่ที่โรงเรียนเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือโรงเรียนที่ผมจบช่วงมัธยมมาตอนนั้นนะผมขึ้นมสองแล้วนะครับช่วงเวลาผ่านไปเป็นปีแล้วนะครับผมขึ้นมามสองแล้วและผมเพิ่งคิดได้ว่าเออเออเราเราเราสามารถโทรไปหาโรงเรียนกุลบุตรนะครับเราสามารถโทรไปหาโรงเรียนเราเพื่อที่จะสอบถามได้นี่หว่าว่าเขาเบอร์อะไรเออผมก็เลยโทรไปถามที่โรงเรียนกุลบุตรเว้ยว่าเออมีเบอร์ติดต่อน้องอายไหมเบอร์ติดต่อผู้ปกครองเขาก็เลยให้เบอร์มาพอให้เบอร์มาปุ๊บผมก็รีบโทรหาเลยรีบโทรหาปุ๊บปุ๊บเป็นเบอร์ใหม่นะครับแม่เขาก็รับทีนี้ผมก็ถามว่าเออโทษนะครับพอดีผมเป็นเพื่อนน้องอายน้องอายอยู่ไหมครับแม่เขาบอกอ๋ออยู่จ้าอยู่จ้าอาอายอายอายมีเพื่อนโทรมานะครับพออายมารับปุ๊บตอนนั้นนะผมไม่ได้บอกว่าผมคือใครแต่ผมถามไปว่าอายจบป หก แล้วจะเข้าโรงเรียนไหนเหรอตอนนั้นอายก็งงๆนะไม่รู้ใครโทรมาถามแต่ก็บอกแต่แต่อยู่ๆเขาก็พูดขึ้นมาว่าอ๋อจะเข้าโรงเรียนเมืองพอผมได้ยินอย่างนั้นผมกดตัดสายเว้ยแล้วก็โคตรดีใจเลยว่าไอ้เหี้ยเราจะได้เจอกันอีกแล้วเออเราจะได้เจอกันอีกแล้วผมก็เลยแบบเก็บความดีใจไว้แบบตลอดเลยครับจนกระทั่งผมขึ้นมสองแล้วก็วันวันที่เด็กมหนึ่งเข้ามาใหม่เนี่ยน้องไอก็เข้ามาด้วยผมยังจำหน้าตาจำรูปลักษณ์ทุกอย่างของน้องไอได้เป็นอย่างดีเลยครับเราก็กลับมาคุยกันอีกแล้วนะครับเราก็กลับมาคุยกันนะครับกลับกลับมาคุยกันเหมือนเหมือนเหมือนเพื่อนสนิทกันอีกครั้งนึงแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ถามเลยว่าหนึ่งปีที่ผ่านไปเนี่ยเขายังรักเราเหมือนเหมือนที่เขาเคยพูดในโทรศัพท์เหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่าเขาเปลี่ยนไปหรือว่าเขาเป็นยังไงเพราะว่ากาลเวลามันทำให้คนเปลี่ยนไปได้เนาะวันเวลาผ่านไปครับ ในที่สุดวันที่ผมโง่ที่สุดในชีวิตก็ กำเนิดขึ้นนะครับวันนั้นเป็นวันที่จบจากกีฬาสีนะครับผมก็คุยกับน้องอายตามปกตินะครับ แล้วก็เหมือนกับว่าผมไปผมไปพูดอะไรไม่ดีกับเขาก็ไม่รู้นะครับผมจำไม่ได้อาจจะเป็นสิ่งที่พูดไปโดยไม่ตั้งใจแต่น้องอายเขาคิดผมเหมือนพูดแทงใจดำอะไรสักอย่างเพราะว่าผมจำสีหน้าได้ตอนที่ผมไปส่งเขาที่รถตุ๊กๆอ่ะเขาค่อนข้างที่จะรู้สึกโมโหเราหรือว่าอะไรสักอย่างแต่เขาไม่กล้าคุยกับเราไงเออเขาเขาเขาไม่กล้าพูดกับผมโดยตรงเว้ยแล้วเขาก็ขึ้นรถกลับไปอีกวันหนึ่งครับผมไปเจอเขาที่โรงอาหารคือต้องคุณต้องเข้าใจนะคุณต้องเข้าใจว่าผมเคยเล่าไปแล้วใช่ไหมว่านิสัยของผมหลังจากตอนที่ผมผ่านปีหนึ่งไปเป็นยังไงเพราะผมถูกบูลลี่มาก่อนและหลังจากนั้นพอช่วงตอนมสองเนี่ยผมเริ่มที่จะมีนิสัยที่ก้าวร้าวนะครับไม่ไม่ค่อยยอมคนไม่ไม่ค่อยชอบใครให้ตวาดหรือเสียงดังเว้ยเออและมันก็เกิดขึ้นครับเหตุการณ์ก็คือผมอยู่ในโรงอาหารแล้วก็เจอน้องอายอยู่กับเพื่อนนะครับอยู่กับเพื่อนผู้หญิงเขาด้วยความที่ผมคิดว่าเราสนิทกันแล้วอ่ะเราเราสนิทกันมากๆตั้งแต่ประถมอ่ะผมก็เลยเดินไปจูงมือเดินเดินไปจับมือแล้วบอกไอไปไหนเขาหันมาแล้วเขาก็สะบัดมือผมครับแล้วก็บอกว่าอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งทีได้ไหมไอ้คำพูดตรงนั้นอ่ะถ้ามาในตอนเนี้ยผมคิดว่าเขาก็คงจะแบบว่ายังโกรธเราอยู่นะครับยังโกรธเราอยากจะแค่งอนเราหรืออะไรก็ตามแต่แต่ผมก็ดันตะโกนใส่เต็มหน้าเลยว่าเออกูไม่ยุ่งก็ได้แล้วผมก็เดินออกไปเลยตอนนั้นผมหันไปดูอีกทีนึงเหมือนเขาทำหน้าตกใจมากๆแล้วก็แบบเหมือนเขาเสียใจมากเลยนะเหมือนเหมือนเขาเสียใจที่ที่ที่เราพูดตะโกนไปอย่างนั้นนะตั้งแต่ตอนนั้นปุ๊บผมก็ไม่ได้ไปติดต่อกับอายหรืออะไรเลยเหมือน เหมือนความมีอีโก้แล้วก็ ความที่เราก้าวร้าวผมไม่อยากจะไปขอโทษเขาอ่ะเออเพราะว่าเขาเป็นคนเริ่มก่อนอะไรประมาณนั้นอ่ะทั้งที่ผมอาจจะเป็นคนเริ่มก่อนด้วยซ้ำแต่ผมไม่รู้ตัวโรงเรียนเมืองอะครับจะมีที่ที่หนึ่งที่จะเป็นเอ่อเป็นเหมือนกับโรงพละนะครับตรงนี้นะครับเป็นโรงพละตรงนี้ถ้าซูมเข้าไปเนี่ยคุณจะเห็นเป็นเหมือนกับเป็นเป็นม้านั่งอยู่ตรงนี้นี่นี่ไม่ไม่เป็นเป็นม้านั่งอยู่เนี่ยนี่เป็นม้านั่งอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็จะมีม้านั่งอยู่ข้างหน้าตรงนี้ผมอ่ะจะไปนั่งหน้าโรงยิมทุกๆเช้าเลยทุกๆเช้ากับเพื่อนผมนะครับเพื่อนเพื่อนที่เกเรทั้งหลายแหล่แล้วก็น้องอายก็จะมานั่งตรงนี้คือตั้งแต่ผมตวาดไปครั้งนั้นน่ะคือเขาก็มานั่งที่เดิมตลอดเวลานะเขาก็มานั่งที่เดิมตลอดเวลาแล้วก็พยายามมองผมตลอดผมก็พยายามมองเขานะครับคือเราอยู่ห่างกันแค่ไม่กี่เมตรอะแต่เราไม่คุยกันเว้ยใจผมมาโคตรอยากจะเข้าไปขอโทษเลยแต่ด้วยความโง่ความอะไรก็ตามแต่ไม่รู้อะหรืออาจจะอีโก้โง่ๆตอนนั้นอะผมก็เลยแบบไม่อยากเรียกเข้าไปอยากให้เขาเดินมาทักเองอยากให้เขามาขอโทษเองเว้ยมันเป็นอย่างนั้นหลายเดือนมากหลายๆเดือนมากจนกระทั่งวันหนึ่งผมสังเกตว่าน้องอายไม่ได้มานั่งตรงนั้นแล้วแต่ตอนนั้นผมก็ไม่รู้สึกอะไรเขาอาจจะไปนั่งที่อื่นก็ได้เขาอาจจะไปแบบไปกินโรงอาหารไปอะไรก็ได้แต่พอผ่านไปหนึ่งเทอมน้องอายหายไปเลยผมไม่เจอในโรงเรียนเลยผมไม่เคยเดินเจอในโรงอาหารหรืออะไรเลยเว้ยผมเลยไปถามน้องคนหนึ่งที่อยู่ห้องเดียวกับน้องอายถามว่าเออห้องมึงมันมีคนชื่ออายไม่ใช่เหรอใช่ป่ะมันมีคนชื่ออายป่ะเขาบอกอ๋ออ๋อมีพี่มีมีมีเออแล้วมันหายไปไหนแล้วว่าอายยังอยู่ป่ะ เขาก็ตอบว่าอ๋ออายเหรออายไม่อยู่แล้วพี่อายลาออกไปอยู่กรุงเทพกับแม่แล้วไปไปช่วยงานแม่ที่กรุงเทพพอได้ยินอย่างนั้นอ่ะผมรู้สึกแบบ รู้สึกแบบว่าเรา เราเราน่าจะเข้าไปพูดกับเขาตั้งแต่ต้น เราเราน่าจะไปเราน่าจะไปขอโทษไปไปคุยกับเขาตั้งแต่ต้นเราเราน่าจะถามดีๆว่าเออเกิดอะไรขึ้นทำไมตอนที่มีโอกาสที่นั่งกันอยู่ตรงเนี้ยทำไมถึง ถึงไม่ยอมเข้าไปคุย ทำไมกูถึงไม่ยอมเข้าไปทักเขาไม่ไม่ยอมไปขอโทษเขา หรือว่าปรับความเข้าใจกันทำไมถึงไม่ทำอย่างนั้นทำไมถึงโง่ขนาดนั้นผมจำชื่อผู้หญิงคนนี้ได้ดีเลยชื่อจริงเขาชื่อชนิการบัวสุขชื่อเล่นชื่ออายตั้งแต่ตอนนั้นน่ะยันตอนเนี้ยจนกระทั่งมี Facebook มีอะไรบูมขึ้นมาแล้ว ผมไม่เคยหยุดที่จะค้นหาชื่อคนคนนี้เลยแม้แต่ครั้งเดียวว่าอยู่ที่ไหนผมแค่อยากจะแบบอยากจะเข้าไปถ้าเจอ Facebook หรืออะไรก็ตามผมแค่อยากจะเข้าไปทักพูดคุยแล้วก็ขอโทษ แค่นั้นเองมัน เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อ สิบ สิบ สิบปีที่แล้วเนี่ยผมอยากขอโทษว่าเออ ผมไม่ได้ตั้งใจอะไรอะไรที่ผมพูดไปไม่ดีในตอนนั้นนะผมขอโทษ แต่ผมไม่มีโอกาสได้ขอโทษแล้วมันก็เลยค่อนข้างที่จะเป็นปมว่าผม ผมผมผมตามหาเขามานานมาก ผมตามหาเขามาแทบทั้งชีวิตของผมเลย ผมพยายามกดโทรไปเบอร์เดิมด้วยซ้ำแต่ว่ามันใช้การไม่ได้แล้วผมพยายาม จำทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เคยเกี่ยวเขาอะ พยายามจำบ้านเลขที่เขาในในในบัตรใบประถมอะแล้วผมก็เคยเดินไปหาที่สุราษฎร์เลยนะ ผมเคยเดินเลยอะเดินเดินไปเป็นสิบสิบกิโลเพื่อเพื่อที่จะไปหาบ้านเขาอะผมหาเจอนะแต่ว่าแบบบ้านก็แบบปิดไปแล้วนะครับปิดไปแล้วมันมันไม่มีใครอยู่แล้วมันเป็นอะไรที่แบบว่ามัน มันยังฝังใจผมอยู่ทุกวันนี้เลยว่าทำไมผมถึงไม่เข้าไปพูดตอนนั้นอย่างน้อยถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะครับไม่รู้ว่าน้องอายเขาจะลืมผมไปแล้วหรือยังหรือว่าแบบหรือว่าเขารู้จักผมในตัวตนอื่นไปแล้วหรือเขาอาจจะจำไม่ได้เนี่ย นะครับก็ขอโทษขอโทษจริงๆที่ทำอย่างนั้นไว้ที่โรงอาหารอะไรก็ตามที่พูดเอาไว้ในงานกีฬาสีคือขอโทษถ้าดูคลิปนี้อยู่หรือว่าใครที่รู้จัก นะครับเอาคลิปนี้ให้ดูก็ ฝากบอกด้วยว่าผมขอโทษถ้าเกิดว่าน้องผ่านมาดูคลิปนี้หรือว่าอะไรก็ตามแต่หรือว่าปาฏิหาริย์ให้มาดูคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆที่ที่เราเคยมีความสัมพันธ์ดีๆกันในตอนนั้นหวังว่าชีวิต ในตอนนี้คงจะสุขสบายหรือว่าได้พบเจออะไรที่ดีๆนะนะครับขอขอขอโทษที่มาขอโทษช้า มาขอโทษช้าเกินไปไม่รู้กี่ปีนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากครับหรือว่าใครที่สามารถติดต่อได้ ญาติพี่น้องหรืออะไรก็ตามแต่นะครับฝากไปบอกเขาด้วยนะครับว่า ผมขอโทษและก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ขอบคุณครับ